นี่เขาเรียกผักอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่าผักอะไรนะ
เขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะ
เออ ผักกาด
เออผักกาดผักกาดผักกาดพี่อาร์ไม่ค่อยรู้จักหรอกพี่อาร์รู้จักแต่ผักน้องลงเตียงอ่ะ
เอาผักไปกินซะผมกำลังรอพิซซ่า
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรคิมิ คิมินี่คืออะไร
มันก็คือเนื้อ56
ไอโป้เดินหนีครับ
อ๋อนี่คือเนื้อ56เหรอ
โอ้โหแม่งหมดจำ
ไหนไหนไหนลองดูดเนื้อ 56
เราจะกินอย่างนั้น
เรา
ให้ดูหน่อย
ไม่ได้นะ
เหรอ
ลองดูดเนื้อ56ให้ดูหน่อย ช็อกโกแลตอันนี้มัน เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะแต่ช็อกโกแลตที่บ้านเราเป็นแท่งนะ กินช็อกโกแลตบ้านเราไหมนะ
นี่มันอาหารไม่ใช่โทรศัพท์บลูทูธตื้อดื้อดื้อดื้อ
วันนี้อยากเรียนอะไรดี นามิ
ผมอยากเรียนการผสมพันธุ์ของระหว่างมนุษย์ครับผม
นี่แกตาจริงดิ นายรู้ไหมคนนู้นเขาต้องผสมกับสัตว์ได้แต่ยาเลย
โอเคโอเคโอเค
อย่าอย่าคิด
เดี๋ยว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  เออก็คือมนุษย์อ่ะเมื่อจ้องตากันแล้ว เมื่อจ้องตาผ่านกระจกกันแล้วฝ่ายหญิงจะท้อง
ไม่คือ
แต่ว่า
เดี๋ยวขอยกมือขอยก
เออ
<laughs> นามิจะถามอะไรไหม
อ๋อมีครับ
โอ้แล้วตอน
ถามเลยครับ ถามเลย
ให้คุณถามก่อนเลยก็ได้ให้ถามก่อนเลยก็ได้นะมิ
ทำไมผมไม่มีหน้าอกอ่ะ
เพราะเธอยังเด็กอนุบาล
โอ้ไม่ใช่ที่ยังไม่มีหน้าอกก็เพราะ
ผมไม่ได้อยู่อนุบาล
ที่ยังไม่มีหน้าอกก็เพราะว่า
โทษอันนี้ เราตั้งตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวตั้งตัวนี้
เอออะ ถ้าหนูอยากมีหน้าอกนะครับก็แนะนำให้ทานพวก ธัญพืชนะครับพวกพืชผักตระกูลถั่วนะครับอย่างเช่นถั่วเหลือง ถั่วลิสง แล้วก็
ครูเดี๋ยวอันนี้มันไขมันเยอะเกิน
อัลมอนด์อัลมอนด์ อัลมอนด์มันจะเป็นไขมันดีมันจะมี
แอลมอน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 
เอออะ มันจะมีไขมันดีอยู่ในถั่วพวกเนี้ยแล้วก็ อะไรอีกวะถั่วลันเตา งาดำงาดำ
จะกินเลย
งาดำอาหารพวกเนี้ยจะเพิ่มฮอร์โมนผู้หญิง ให้มีหน้าอกใหญ่ขึ้นแล้วก็ มีหน้าอกที่กระชับขึ้น
อยากรู้ว่าเขาเอากันยังไงอ่ะ บอกผมหน่อย ผมไม่รู้จริง
ครูคุณครูหาคุณครูเดินหาจนทั่วห้องเลย
ฉันรู้ทุกอย่าง ฉันรู้ส่วนทุกอย่างของโรงเรียน
คุณ
<laughs> แม้แต่ห้องน้
เนี่ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ๆยังไงห้องน้ำ
นี่เข้ามาเลยเข้ามาเลยนามิ
เรามาล้างมือกันเถอะ
ำโอ้โห ห้องน้ำสนิมขึ้น
เข้ามาเลยนามิ
พี่น้องไง
เข้ามาเลยนามิ
เอา
นักเรียน
ห้องน้ำ
นักเรียนบอกอยากเรียนไม่ใช่เหรอ
ห้องน้ำนี่โสโครกกว่านี้มีอีกไหม
ไม่
นักเรียนบอกอยากเรียน
โรงเรียนล้าง
ไม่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 
เออโรงเรียนร้าง
คุณครูคุณครูเดิน20กว่ารอบกว่าจะหาห้องน้ำเจอ
คือกมานี่อยู่รอก่อน
เฮ้ย อุ้ยน่ากินจังเลย อืม อร่อยมากเลยจ้าขออีกได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เอ้ย
อืมอืม อืม อืม ว่าแต่ว่า
ได้เวลากินแล้ว
ที่หม้อที่หม้อนี่มันคืออะไรเหรอชีสเหรอใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
น่าจะใช่
จุ่มชีส
Okay.
คนรวยเขากินกันอย่างนี้เนาะ ชีสมันแพงเนาะ
ตอนเขาชอบกันเนี่ย
ใช่ไหมนามิชีสมันแพงใช่ไหม
ใช่
ชีสมันแพงอ่ะแต่หัวใจนามิอ่ะให้พี่อาร์ตฟรีได้ไหมอ่ะ
ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก
ใครมันจะไปให้ฮะ อ้าวแฟน
เอาแบบเอา
ไม่ใช่อ้าว
นามิจัง นามิจัง
แฟน เออเอา
กินเบียร์จาก
อ่า
กินเบียร์จากแก้วมันธรรมดาไปอ่ะแบบเอาเบียร์
แฟน
เทใส่ปาก นามิแล้วเอามาป้อนพี่อาร์ตได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาอีกอะ
ใครมันจะไปให้อ่ะ
มินามิ นามิ นามิเบอร์นี้บรรยากาศดีมากเลยจูบหน่อยจูบหน่อยเร็ว
ผมไม่กลับ เขินอ่ะ
ๆโอ้ยมืดไปมืดไปเอาตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำ
มาสร้าง บรรยากาศในห้องน้ำ
<laughs> มันมืดไป นี่วิธีการจูบนะวิธีการจูบนะ อาจารย์จะสอนอาจารย์จะสอนให้จับให้จับให้จับให้เอามือสองข้างอ่ะ จับที่ไหล่ผู้ชายจับที่ไหล่ จับที่ไหล่อาจารย์ก่อนเออ เออแล้วก็ค่อยลูบๆขึ้นไปคอข้างหนึ่ง แล้วก็ลูบแก้มลูบแก้มลูบแก้มเออลูบแก้มแล้วค่อยจับปลายคางจับปลายคาง แตะปลายคางแล้วก็ ดึงหน้าตัวเองอ่ะเข้าไปจุ๊บเข้าไปจุ๊บ แล้วก็ทำเสียง <laughs> ทำเสียง
เขิน โอ้ย โอ้